ได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวบแวบ ไฟสลัวมัวมันคืนเดือนแรมอาราแรม เพราะเต้นรำเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าได้มาเป็นสาวรำวงนั่งตีคิ้วโกงรอบัตรทองจากชายปากพูดจาขออย่ามาตั้งกายนิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋า
ทุกคนสวัสดีค่ะ
<laughs> อ๋อ นี่ดึงไปเปลี่ยนซับในมาใช่ไหมพอเปลี่ยนมาก็เหลืองมาเลย
หอมเขี้ยว หอมเขี้ยว
ให้ตัวเมื่อกี้ยิ่งเต้นยิ่งร่วงยิ่งเต้นยิ่งร่วงลิ้นหลุด
ทุกคนหอมเขี้ยว
ฮะ
หอมเขี้ยว
หอมเขี้ยวนี่เหมือนหมั่นเขี้ยวไหม
มันเขี้ยว
ไม่เขาชอบพูดหมั่นเขี้ยว
มันเขี้ยว
แล้วถ้าอัพหมั่นเขี้ยวอ่ะ
มันเขี้ยว
เป็นไง
โอ้ไม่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 
เอา
โอเค
คือต้องบอกวันนี้ขยับเยอะไม่ได้เนี่ย you เนี่ย you follow ชาลีเนี่ยไหนทางไหนเนี่ยผมงงมุมเฮ้เนี่ย
Teacher
มือก่อน
ให้นะช่วยอะไรบอกนะหนูนะให้นะช่วยอะไรบอกนะ
คุณครู
ได้เนี่ยอันนี้อ่อนเยอะๆอ่อนเยอะอ่อนเยอะๆเนี่ยไปติดนี้ อันนี้เนี่ย โอ๊ย
I'm finished. I'm just here.
ได้แค่นี้โอเค
ลำซะแล้ว เก่งซะแล้วเพิ่งสอนเมื่อกี้
저희는 무용할 때 맨날 이렇게 하거든 요.
เก่งแล้ว
ปกติเวลาที่เกาหลีเวลาเขาเรียนนาฏศิลป์อะไรเงี้ยค่ะเขาจะไปแบบเหมือนบัลเล่ต์ก็จะจบ
무용 할 때
อืม
ท่าแบบนี้
อ๋อ
อืมไป
근데 여기는 반대로 하니까
แต่ว่าของไทยลำไทยจะเป็นคนมือวางคนละแบบกันอะไรเงี้ยค่ะ
안 돼. 가민 힘들어요. 이거
อ่ะ
이거 여기가 아파요.
กามินก็คือเก่งจนหลังมือตึงไปหมดแล้วนะคะ
เออ
쥐 날 것 같은데.
เออขอมืออ่อนเนี่ย
เหมือนจะเหน็บกินแล้วค่ะ
แป้ม
ไปยุโรปซะแล้ว
미끄러워.
ได้อยู่สวยลูกสวยลูก อย่าตกหลุมรักใครง่ายๆอย่าตกหลุมรักใครง่ายๆอย่าตกหลุมรักใครง่ายๆ อย่ายิ้มลูกอย่ายิ้ม เข้มไว้ เพิ่งบอกเมื่อกี้อยู่อยากมีแฟน เข้มไว้ลูกเหมือนเจ้าชายลูก เดินมองเข้มไว้
มันเขี้ยว ทุกคน ทุกคนแบรนด์ name หอมเขียวครีมนัวยกระดับครีมนัวซุ
อ่ะแปลด้วย <laughs>
<laughs>
เขาบอกว่าหอมเขาบอกว่าหอมเขียว
Warm up Warm up.
เขาบอกว่า
제가 얘기할 테니까 해석을 해주세요.
เดี๋ยวกามินจะพูดแล้วรบกวนให้ช่วยแปลให้กามินพูด
อ๋อได้
โอเค
เดี๋ยวค่อยพูดค่อยแปลด้วยอ่ะเก่งซะแล้วตอนนี้อ่ะ
ยกตาครีมนวดสุด warm up.
เป็นครีมนวดที่เอามาม่า
야
ได้ใช่
ซึมลึก
ซึมลึก
เนื้อสัมผัสบางเบา
เนื้อสัมผัสบางเบา
ไม่เหนียวหนนะ
เหมือนไม่เหนียวหรอกนะ
กลิ่นหอมจากธรรมชาติ
โอ้ยกลิ่นหอมจากธรรมชาติ เออตบมือสิ ไม่ตบมือให้ผมสิ แปลได้ยังไง
ซื้อเยอะๆนะคะทุกคน
เฮ้ย ให้ผมอยากแปลผมอยากแปลด้วยผมรู้สึกสนุกเอาด้วยเอาด้วยเอา
เอาซะหน่อยเอา ไอ้หนูอย่าแพ้เขาลูกเอาเชื่อนะ
โอเคโอเคออร์แกนิกปราศจากซิลิโคน
ออร์แกนิกปราศจากซิลิโคนฮะ
โอ้โหเก่งเลย
ไวซาบิ <laughs> โอเค
น่ารักน่ารัก
ครีมนวดสไตล์ไทย
ครีมนวดไทยไทย
ใช่
ครีมนวดสไตล์
อ๋อครีมนวดสไตล์ไทย
สไตล์ไทย ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย
ให้กว่ารู้สึกผ่อนคลาย
Relax relax ผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติ 910
โอ้โห ยาวด้วยไม่มีให้แปลด้วยโอ้โห
โอ้โห ไป900แล้ว
ตายแล้ว
Sorry ทุกคนขอโทษค่ะ
ไม่มีให้แปลด้วยเอา
ขอโทษ กามิน speak นะ
กด
96%
96อะไรอะไรอะไร 96%
96% ผลิตจากสารผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติ
อะไร ผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติ
เข้าใจ
เกือบจะไม่เข้าใจ
ทุกคนเข้าใจคะ
Yes ทุกคน anybody เข้าใจ
ทุกคน anybody เข้าใจโอเคทุกคน
96%
smart ปราศจากสารเคมี
ปราศจากสาร
Why
ปราศจาก
ปราศจาก
สารเคมี
สารเคมี ทุกคนซื้อแล้วนะคะ massage ครีม
กามินนี่ you know I